วันนี้เราก็จะมาทำลูกชิ้นข้าวกันนะคะ มีอันดับแรกเราก็ใส่ไก่ค่ะ ไก่นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ปรุงเครื่องด้วย
ชูรส และก็รสดี และก็พริกไทยดำ ใส่กระเทียมสักกีบหนึ่ง แบบหัวหนึ่งก็พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็จะมาปั่นกันค่ะ
เราก็จะใส่น้ำปั่นกันนะคะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ ปิด ปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ นี่จ้า เราจะได้แบบนี้เลย เละๆ <laughs> เห็นแขนเลย โอเค
เทใส่ถ้วยเลยค่ะ แล้วเอาไปแช่ฟรีซไว้ก่อน นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้สัก ให้มันเซ็ตตัวค่ะ ให้มันแข็งๆ สักหน่อย พอจะปั้นเป็นลูกได้อะค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย แล้วกลับมาเจอกันค่ะ